สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะครับดำเนินรายการโดยบ้าวต้นคนโกครับผม เมื่อนี้บ้าวต้นจะพาพี่น้องมาอัปเดตควายงามนะครับ ฟาร์มพี่หญิงนะครับพี่น้องบิ๊กภูฟาร์มนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพี่น้อง รอบนี้กับบ้าวต้นก็มาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับจะพามาอัปเดตแต่ละตัวนะครับว่าเพิ่นงามขนาดใดนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาพบกับพี่หญิงนะครับ ครับผมพี่น้องเดี๋ยว บ้าวโทนจะพามาพบกับพี่หญิงนะครับเจ้าของฟาร์มนะครับพี่น้องบิ๊กภูฟาร์มนะครับมาทักทายพี่หญิงครับผมพี่หญิงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมพี่หญิงเอ่อแนะนำพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ค่ะฟาร์มบิ๊กปูฟาร์มเนาะค่ะ พี่หญิงอ่าบ้านห้วยบง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
ครับผมเมื่อนี้บาโทนกลับมาเป็นรอบที่สองแล้วนะครับ มารอบนี้ก็โอ้สอนคือเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
งามหลายขึ้นกว่าเก่านะครับ รอบที่แล้วมากับประมาณหกเดือนที่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้ก็จะมา เอฟ ซี ของบาวโทนนะครับ มาอัปเดตควายงามนะครับ แต่ละตัว
ค่ะ
นะครับ ว่า เพิ่นงามขนาดใดนะครับความใหญ่ความงามเพิ่น สูงขึ้นหลายบันไดนะครับแล้วก็สมาชิกในฟาร์มนะครับมาเพิ่มขึ้นหลายบันไดนะครับเพียงตอนนี้สมาชิกในฟาร์มเฮา
ค่ะ
จักโตครับ
สามสิบคือเก่าค่ะ
สามสิบคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวพามาเบิ่งตัวแรกนะพี่หญิงเนาะครับผมพี่หญิงแนะนำพี่น้องนะครับ
ค่ะ อันนี้เก้ากะลัดค่ะ เป็นลูกเก้าเจริญ
อ๋อ ครับผม
สิบเอ็ดเดือน กว่าหรือสิบสองเดือนนี่แหละจ้ะ
สิบเอ็ดเดือนกว่าอ้าโทรมาสูงนะครับพี่หญิงครับ
ค่ะ ได้ถ้วยน้อยๆใบหนึ่ง ถ้วยประกวดมืองานอัน
อ๋อ
อีหยังก็หึงงานสุดท้ายร้อยเอ็ดบ่
ร้อยเอ็ดนะครับเนาะร้อยเอ็ดกับประกวดนะครับก้าวกะลัดนะครับผม
ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนสูงลายไปไหนก่อนนะครับ
บ่ได้วัดแม่น้อง ประมาณคร่าวๆก็สิบ่ร้อยกว่าอยู่บ่ร้อย
ประมาณเก่าๆร้อย
สามสิบกว่าหรือ
ร้อยสามสิบเกือบสี่สิบแล้วประมาณนี้พี่หญิงสูงลายไปไหนครับพี่หญิงครับ
ร้อย ประมาณ พี่หญิงพี่ร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ
พี่หญิงร้อยห้าสิบเจ็ดเนาะนะครับก
ค่ะกะเอา
กาวนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็คือเข้าสนามเรียบร้อย
วัดนางบ่ได้นางย่านนางตื่นอยู่
ครับผม มาเบิ่งความงามเพิ่นข้างหลังนะครับ พี่น้องครับ พ่อเพิ่นก็เป็น
ก้าวเจริญ
เก่าเจริญนะครับเนาะแล้วแม่เพิ่นล่ะครับพี่หญิง
แม่อยู่ข้างในค่ะแม่จูดี้
เดี๋ยว แม่จูดี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เพิ่น
ค่ะ
อ่า ตัวต่อไปครับผมเดี๋ยวตอนนี้มาเบิ่ง ความงามของเพิ่นก่อนนะครับพี่น้อง
เรียนดีๆลูก
โอ้
เออ
แข้งขา มาดีเลยนะครับถ่ายถ่ายงามนะครับพี่หญิงเนาะ
ค่ะ
กว้างหนาขนาดเลย
แต่ว่าคนหางล่น
ครับผม
ไอ้เจ้าเอาผงซักผ้าอาบให้
อ๋อครับผม เดี๋ยวก็ขึ้นในกระโปรงนะครับเนาะ
ค่ะกำลังเกิด
ครับผม กำลังเกิดกำลังโปรงนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
งามแห้งนะครับ
ค่ะ
สมส่วนเต็มขนาดเลยครับ
เอิกบักเผาใหญ่ค่ะช่วงขากว้างขาหนา
ผมขากว้างขาหน้าหน้าขาหลัง กว้างเลยนะครับเอิ้งบักพร้าวเพิ่นนะครับพี่น้องมาเบิ่งครับ อัตลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับเนาะหน้าสวยนะครับพี่หญิงเนาะ สวยเลยครับผม ลำเขาหน้าผากใหญ่ขนาดเลย หน้าผากใหญ่หนาใหญ่กว้างนะครับ
เกิดยี่สิบสี่ธันวาค่ะ
ยี่สิบสี่ธันวานะครับเนาะ
ค่ะมันจักเดือนแล้วปีกับสองเดือนบ่เลือเดือนหนึ่ง
อ๋ออายุเพิ่นประมาณปี ธันวาเนี่ยมั้งครับ
แม่นค่ะ ธันวามกรากุมภายี่สิบ ยี่สิบสี่สิฮอดนี่โอ้ยยี่สิบสี่เมื่อกี้นี่สองเดือนเนาะ
อ๋อครับผม
อืม
ก็ว่าประมาณปีสองเดือนมั้งครับ
ค่ะค่ะ
ปีสองเดือนครับผม ผ่านสนามมาเรียบร้อยสนามหนึ่งแล้วนะครับพี่น้องครับ ได้รางวัลมาพร้อมเต็มไม้เต็มมือพร้อม
ไปน้อยๆใบหนึ่ง
ครับผม อนาคตก็รอลุ้นกันนะครับพี่น้องฝากตามเชียร์ให้กำลังใจครับผม
ค่ะฝากฝากเชียร์เนี่ย
ฝากเชียร์ในสนามให้กำลังใจครับผม ตามพี่หญิงนะครับมีแต่ตัวเด็ดๆงามๆครับอันนี้คือเป็นตัวแรกนะครับพี่น้องครับ โอเคครับผมพี่หญิงครับเดี๋ยวแนะนำตัวต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเอาน้องบุญดีออกมาก่อนเนาะพี่สาว
ครับผม
ของเก้ากรักค่ะตัวนี้
อ๋อเป็นพี่สาวของ
พี่สาวแท้ๆเลย
พี่สาวของกาวสลัดเลยพี่สาวแท้ๆเพิ่นเลย
ค่ะ
ครับ
บุญดีมานี่ลูก
แม่จูดี้มาครับ
ค่ะแม่จูดี้แต่
แม่จูดี้
แต่ว่าคนละพ่อแม่
อันนี้พ่อเก้าเจริญแต่ว่าตัวนี้จะเป็นแม่ อาจจะเป็นพ่อ
พ่อเงินอุทัยค่ะ
เงินอุทัยนะครับตัวนี้ครับ
คนละพ่อแต่ว่าแม่เดียว
คนละพ่อแม่เดียวกันนะครับแม่จูดี้คนละพ่อนะครับอันนี้พ่อเงินอุทัยนะครับพี่น้องครับ เบิ้งครับพี่น้อง
อันนี้เป็นพี่สาวแท้ๆเลยค่ะของตัวเมื่อกี้
พี่สาวแท้ๆเลย
ค่ะ
ครับผม โอ้มาดีมาเต็มงามขนาดเลยครับผม ถ่ายเต็มขนาดเลยนะครับ งามขนาดเลย
ยืนดีๆลูกจะสั้นแหละขาดสนามเนี่ย
ตัวนี้เพิ่นเข้าสนามพี่เคยยังครับพี่หญิงครับ
ไปดูแต่ว่าไม่ได้
ไปดูกันบ่ครับเดี๋ยววันนี้สนามต่อไปเนี่ยอาจสิ นี่ถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือ
อัน กรรมการว่าบ่มีอ่องค่ะขาดอัตลักษณ์
อ๋อ ครับผม
ตัวใหญ่อีหยังงามอยู่แต่ว่าขาดอัตลักษณ์
ครับผม
คือขาดอ่องข้างบนนี่เพิ่นว่า
ครับ แต่ว่าความใหญ่ความงาม
แต่ก็บ่เป็นหยังเก็บแม่พันธุ์เนาะ
ครับผมกีบแข้งขาเพิ่นมาดีขนาดเลย
ค่ะ
นะครับปองขาดำชัดเจนครับ แต่ว่ามักขนาดเลยครับเพิ่นยาวเพิ่นเต็มขนาดเลยครับ
ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
โอ้งามงามงามครับ อายุเพิ่นหลายปานใดครับผมตัวนี้ฮะ
สองปี สองปีจักเดือนนอ พี่ก็ลืม
ครับผม <laughs> ประมาณสองปีสามเดือนเนาะประมาณนี้
เด้อบาทนี้ประมาณสามเดือน ค่ะมัน
ครับผม
มันต้องไปเบิ่งใน
<laughs>
<laughs> โทรศัพท์
ความสูงเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับพี่หญิง
ร้อยสี่สิบห้าค่ะประมาณ
สี่สิบห้านะครับผม
ค่ะ
โอ้อันนี้เป็นเอื้อยของ
เก้ากะลัด
เก้ากะลัดนะครับ
ค่ะ
พี่น้อง แต่ว่าคนละพอเนี่ยพอเงินอุทัย
ค่ะคนละพอ
นะครับเก้ากะลัดนี่ก็เป็นเก้าเจริญนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ แต่ว่าความใหญ่ความงามโครงสร้างใหญ่คือกันเลยนะครับพี่น้องครับ งามงามงามครับเด็ดขนาดเลยครับผม ลักษณะการยืนก็ สวยนะครับสวยงามขนาดเลยนะครับครับผมโอเคครับพี่หญิงครับเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับ
ออกไปในคอก ผัดออกปล่อยออกไปอยู่ข้างนอกน้ำมูผัดต้นมู
ครับผม
เออ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปครับผม
เอาทั้งที่ไปเนาะ
ครับผมอ้อมไปนี่เลยครับ
ละ ลูกแม่ลูกเพิ่ม เพิ่ม เพิ่งคลอดจากแก้วขวัญ
ครับผม
พระเอกลูกได้แต่โตผู้
โอ้เป็นเป็นลูกของแก้วขวัญเลยไหมครับ
ค่ะลูกแก้วขวัญเลย
แก้วขวัญของฟาร์มเสี่ยอุ่นนะครับอุ่นใจแสวงฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้แม่เพิ่มค่ะ
อันนี้แม่เพิ่ม
เอาออกจากรักบ่ได้ปานใดตื่นเต้น
ครับผม แม่เพิ่มเนี่ยอายุราวปานใดครับพี่หญิงครับ
อ่าได้สามลูกค่ะ
สามลูกแล้ว
ลูกที่สี่เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ
ห่วยแม่นบอกสามลูกลูกที่สามเพิ่นนั่น
ประมาณ สามสี่ห้าหกประมาณหกถึงเจ็ดปีประมาณนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม
สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดนะครับแต่ว่าได้ความยาวเนาะ
สี่สิบแปด ค่ะ
ยาวใหญ่
ความยาว
นะครับสูงพร้อมนะครับพี่น้องเป็นแม่พันธุ์แม่บอกเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพามาเบิ่ง รอบลำตัวเพิ่นละกาเบิ่งมาเบิ่งทายาทมาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับพี่น้องครับ
คนทายาท
ทายาทเพิ่นเลยนะครับ
ละออกมาทางนี้ดูลูกนะไปไปทางคนนอก
ออกมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้
หนาวเขาไง สร้างว่าเป็นตัวแม่ยี่เนี่ย
ลำเขาโหนกเขาใหญ่ขนาดเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้จะเดือนแล้วครับพี่หญิงครับลูกเพิ่นเนี่ย
เดือนหนึงนี่แหละค่ะเดือนหนึงพอดีนี่แหละ
เดือนหนึ่งนะครับเดือนหนึ่งพอดีเลยนะครับเมื่อนี้ครับ
ประมาณนี้
พ่อก็เป็นแก้วขวัญเนาะ
ค่ะแก้วขวัญ
ครับผม พ่อแก้วขวัญโอ้สูงขนาดครับผม เป็นควายเผือกนะพอเพิ่นเป็นเป็นเผือกนะครับพี่น้องครับแต่ควายเผือกคาดว่าอนาคตนี่จะว่าเป็นพ่อพันธุ์บ่อยู่ฟาร์มมาเนาะ
ค่ะ
ครับผม <laughs> รอชมครับผมรอชมครับพี่น้องแต่ว่าอัตลักษณ์นี่มาดีขนาดเลยนะครับเบิ่งลำเขาเพิ่นนี่งามขนาดนะครับครับ
<laughs> รอชม
เอฟ ซี พี่น้องมาเบิ่งไกลๆนะครับพี่น้องครับนะครับเขาเผือกชัดเจนเลยครับผมโอเคครับผมพี่น้อง
แม่มาได้ป่ะลูก
ครับมาเบิ่งตัวต่อไปครับ
อันนี้แม่ท้องเพิ่มค่ะ
แม่คำเพิ่มครับผม
ท้องท้องแปนท้องแปน
แม่
<laughs> ท้องแปน
ทองแปนนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้งามขนาดครับผมตัวนี้ก็ได้นะครับ
อันนี้สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรนะครับหนาลึกนะครับตันเลยนะครับพี่น้องชัดเจนเลยนะครับสายเพชร
ค่ะ ท้องเจ้าเจริญค่ะ
ทองเก่าเจริญ
ค่ะ
ได้เดือนแล้วครับทองเพิ่นครับพี่หญิงครับ
ได้ประมาณสี่สิบมือนี่แหละค่ะ
โอ
สี่สิบสี่สิบห้ามือนี่แหละ
้ ครับผม
เขาเพิ่งตรวจท้อง
สูงแล้วไปได้ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่แหละค่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเนาะ
ค่ะคร่าวๆประมาณนั้นค่ะ
แปนนะของแปนสายเพชรอุดรนะครับพี่น้องครับหลายตัวหลายประท้วงกระจำมาค่อยได้ <laughs> สามสิบตัวนะครับจำมาไว้เลยครับผมขอโทษขออภัยครับ เอฟ ซี จำชื่อบ่มาถือครับผม
ค่อยๆลูกค่อยๆไม่อยากออกจะละ
ครับผม
ย่าน
แน่นอนขนาดครับเนี่ยตัวงามครับผมพี่น้องครับได้เบิ่งแม่พันธุ์พร้อมได้เบิ่งทายาท
ค่ะ
พ่อพันธุ์แต่ละตัวพร้อม
ตัวนี้เนาะความกำลังจับได้
นะครับ ครับผม
เอาลูกมาลูกเอออันนี้เด็กชายประกรณ์
ครับ
ลูกเงินอุทัยจ้ะ
ลูกเงินอุทัยนะครับพี่น้องครับ
ตอนมาตอนนั้นเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
แม่นครับผมย้อนกลับไปเบิ่ง
น้องช่อเงิน
อ๋อเป็นน้องเป็นน้องไส้ของสอเงิน
น้องของช่อเงินอุทัย ค่ะน้อง
ครับครับผมอันนี้พอเงินอุทัยนะครับเนาะ
ค่ะพ่อเงินอุทัยพ่อเดียวกันกับเอื้อย
ครับผมโอ้มาดีชัดเจนเลยครับผมครับพี่น้องครับ
ปีหนึ่งพอดีจ้ะ
เห็นหนึ่งพอดีเลยนะครับ
ค่อยๆลูกค่อยๆหา
งานโชว์แล้วครับผม
ย่าน
อย่างนะครับนะครับพี่น้องพามาเบิ่งตัวต่อไปนะครับท่านนี้กับควายเผือกครับผมพี่น้องครับ
ลุกลุก ดาวพยัคฆ์ อันนี้ดาวพยัคฆ์เจ้าของไม่อยากให้ซื้ออหย่างก็นอปกป้อง น้องปกป้อง
อ๋อน้องปกป้องนะครับ
ค่ะ
เป็นตัวผู้บ้างหรือว่า
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับเนาะครับผมไม้งานนะครับพี่หญิงนะ <laughs> ไม้ตัวผู้เลยครับผมก็ดีอย่างหนึ่งนี่
มา คุณแม่เพื่อนค่ะ
ดีอย่างหนึ่งได้ตัวผู้แล้วก็เขาสามารถแบ่งปันให้พี่น้องเขาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ค่ะ ค่ะแบ่งเพราะว่ามันหลายมันกับบ่ได้เนาะมันสิซ้นกัน
ให้ ครับผมให้แตกลูกแตกเต้าแน่เพราะว่าพ่อพันธุ์ทำตัวผู้ร้ายก็
ค่ะ
แบ่งออกไปเนาะเขาครับผม
ค่ะ อันนี้แม่ทองคำจ้ะ
อันนี้แม่ทองคำครับผมแม่ทองคำอันนี้ซ้ายได้ครับนี่ครับ
จ้ะ สายเพชรอุดร
เพชรอุดรนะครับพี่น้อง
ไปมักลงท้อง
ครับผมนานาตันๆยาวๆครับผมหางเพิ่นเป็นพุ่มเป็นพุ่มงามเลยครับผมพี่น้องครับ
เห็นหูปะ โอ้ยบ่อยากออกมาย่าน
ครับผม
ไปไปหาพี่ดาวไปลูก
ย้อนแสงจักหน่อยครับผมพี่น้องครับ
เห็นหูบ่
ได้อยู่ครับผมพี่หญิงครับ นี่คือส่วนท้ายของเพิ่นนะครับผม
ค่ะ
สูงไล่ไปได้ครับพี่หญิงครับ
ร้อยสี่สิบเอ่อสี่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะประมาณนี้
ร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเพราะว่ามันซ้ำๆกันเบิด
ครับผม สถานะทองมันเป็นไงครับตอนนี้
ยังค่ะกำลังรอผสม
ยัง อ๋อครับผม
คือเคลียร์มดลูกแล้วกำลังรอผสมอยู่ค่ะ
ต้นข้อลำข้อตรงไหล่เพิ่นใหญ่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้มาดีขนาดเลย ครับแข้งขาก็ใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ย่านเมื่อวานที่ฉีดยา
อ๋อพี่หญิงจัดการอีกสิเองเลย
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม เป็นทั้งคนเลี้ยงควายเป็นทั้งปศุสัตว์เองเลย <laughs> เป็นทั้งคุณหมอเองเลยครับผมครบวงจรเลยนะครับ
ค่ะ
สามารถมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับพี่น้องครับพี่หญิงนะครับให้ความรู้พี่น้องเฮาครับ
อันนี้แม่อุ้ยอ้าย
แม่อุ้ยอ้ายนะครับแม่อุ้ยอ้ายเนี่ยรอบที่แล้ว
หางดอก
ครับผมที่บาโทนมาทายน่าจะเป็นตัวแรกที่ได้ทายส้นเนี่ยนะบางเดียวที่เป็นเคยอยู่นะครับ
ค่ะ ลูกด้วยพ่อเอ็ด
ตอนนี้ลูก
ลูกลูกก้าวเจริญค่ะ
ลูกเก่าเจริญนะครับ
ลูกด้วยลูก
แม่กับแม่อุ้ยอ้ายลูกเก่าเจริญ
หูอะไรจนไม่อยากลุกบ่ลูกเนี่ย
ครับผม
เออ
ตัวนี้กับตัวผู้ตัวตัวผู้ครับ
หู
ตัวผู้มาขนาดเลยครับผมโอ้ทายืนเป็นแน่นอนขนาดเลยครับ
มา ค่ะ
รอขนาดเลยครับทายืนครับผม
ค่ะ
จะเดือนแล้วครับพี่หญิง
สองเดือนกว่านี่แหละค่ะนิดนิดค่ะ
สองเดือนกว่านะครับ โอ้สูงขนาดเลยครับพอเก้าเจริญ
ค่ะลูกก้าวเจริญ
นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยมาน่าจะยังอยู่ในท้องยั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 งบ่คลอดเนาะ
นี่อยู่ในท้องค่ะ ค่ะนี่ก็อยู่ในท้อง
ว่าหกเดือนมาโทษมารอบนี้ก็ผ่านไปเพิ่นได้สองเดือนช่วงนั้นก็สิอาจสิแปดเก้าเดือนนะครับในท้อง
ค่ะ หาง หาง หางบ่ดอกคือแม่
อืมครับผมแต่ว่าถ่ายหนากว้างเลยนะครับ
ค่ะสร้างก็เป็นตัวแม่
ครับผมโอ้งามขนาดเลยครับพี่หญิงครับครับพี่น้องเป็นพ่อพันธุ์อนาคตในฟาร์มต่อไปนะครับหรือเพื่อนอย่างผู้ใดสนใจอาจจะใจจักหน่อยเนาะอาจจะสามารถเปิดแบ่งแบ่งปันได้
ค่ะแบ่งแบ่งค่ะตัวผู้แบ่งเบิด
ตัวผู้แบ่งเบิร์ดครับหลายตัวผู้ตัวผู้ตอนนี้ไม่แยกตัวครับตัวผู้
หลาย ควรสิบเจ็ดตัวบ่น้องเจ็ดแปดตัว
ตัวผู้นี่เจ็ดเนาะคือสามสิบตัวในฟาร์มเฮานี่ตัวผู้นี่เจ็ด
ค่ะ
ครับผมตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับผม
ค่ะ อันนี้แม่เพชร
อันนี้แม่เพชรนะครับพี่น้องครับ
ค่ะสายเพชรอุดรคือกัน้
โอ หนาขนาดเลยครับ
ท้อง
มันนั่งหลังเพิ่นนะท้องกลางออกซ้ายขวาเลยนะครับพี่น้องหนาขนาดเลยลึกพร้อมนะครับท้องเพิ่นครับสะพอดเพิ่นเลยจะเดือนแล้วครับพี่หญิงท้องเพิ่นครับ
ท้องจังไดบ่ได้ท้องนี่เด้ลูกน้อยเดือนนึงค่ะ
มีลูกน้อยเดือนหนึ่ง
ลูกเม็ดเงิน
โอ้บาบามีท้องท้องเพิ่นย้อนเพิ่น
ท้องใหญ่
ใหญ่ไหมท้องใหญ่
ค่ะท้องใหญ่
ครับผมแต่ว่าลูกชายลูกชายวะ
คือกันกับมีลูก ลูกชาย
ลูกชาย แต่ว่าเป็นพ่อเนี่ยเป็นเม็ดเงินนะครับเนาะ
เม็ดเงินค่ะ
เม็ดเงินนะครับ
ลองเอาใส่ อันนั้นสายเดียวกัน
ครับผม โอ้สูงแล้วเป็นอะไรครับพี่หญิงครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบสามค่ะ
ประมาณ ร้อยสี่สิบสามนะครับ
ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบสี่แต่วันนี้เบิ่งสิคือเตี้ยจักหน่อยเพราะว่าแกอ่างแห้ง
ครับผมอ่างลึก
อ่างลึกโค้งใหญ่
คักเลยนะครับพี่น้องครับ ครับผม
อันเป็นคนเนี่ยบ่มีผู้อยากได้แหละ
อายุเพิ่นนี่รับเป็นไดแล้วครับ น่าจะ
น่าจะ เจ็ดแปดปีก็ปีแล้วล่ะ
เจ็ดแปดปีแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับผม โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว
มา
คลิปนี้เดี๋ยวจบสำนี้ก่อนเดี๋ยวชมคลิปต่อไปได้ครับพี่น้องเนาะพี่น้องเฮาชมแบบสบายเลยนะครับบ่ต้องคลิปยาว
มาลงมาเออไปโซ่เนี่ยไปโซ่เนี่ย
นะครับ
เป็นไง